สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของอียิปต์ที่เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อารยธรรมอียิปต์โบราณเริ่มต้นขึ้นประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลบริเวณแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำและทรัพยากรที่สำคัญทำให้เกิดการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของสังคม หนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดคือยุคฟาโรห์ซึ่งฟาโรห์เป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจสูงสุดทั้งทางการเมือง และศาสนา โดยฟาโรห์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือฟาโรห์ตุตันคาเมน ซึ่งขึ้นครองราชย์ตั้งแต่อายุยังน้อย และการค้นพบสุสานของพระองค์ในปีคศ 1922 ก็ได้เปิดเผยขุมทรัพย์ และสิ่งของที่มีค่าอย่างมากมาย อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญของอียิปต์คือพีระมิด โดยพีระมิดที่มีชื่อเสียงที่สุดคือพีระมิดแห่งกีซา ซึ่งเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณการก่อสร้างพีระมิดเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งเนื่องจากใช้แรงงานมนุษย์ และเทคโนโลยีในสมัยนั้น นอกจากพีระมิดแล้วอียิปต์ยังมีการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ที่มีความสำคัญ เช่นการเขียนอักษรเฮียโรกลิฟิก ซึ่งเป็นระบบการเขียนที่ใช้สัญลักษณ์ และปาปิรุส ซึ่งเป็นกระดาษที่ทำจากต้นกก อียิปต์โบราณยังมีความเชื่อทางศาสนาที่หลากหลาย และซับซ้อน โดยเทพเจ้าหลักๆ ที่คนอียิปต์นับถือได้แก่อามอนราเทพเจ้าดวงอาทิตย์ และโฮรัสเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ท้ายสุดอารยธรรมอียิปต์ได้สิ้นสุดลงเมื่อถูกยึดครอง โดยอาณาจักรโรมันในปี 30 ก่อนคริสตกาลแต่ความรุ่งเรือง และนวัตกรรมที่อียิปต์ได้สร้างไว้ยังคงเป็นที่รู้จักและยกย่องมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ